ทางที่ดีคือทางตรงทางตรงเหมือนกันละมึง
โอ้ เอาไวกว่าพี่ไป
เออวิ่งเอาไปกว่า
ยิงกันแล้วยิงกันแล้วเสือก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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ขึ้นขึ้นขึ้นเรือขึ้นมาดูบน
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นบนเขาบนเขา เออโดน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 จะตายไม่ตาย
เอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม RaDaGuZz อีกเหมือนเดิมนะฮะค่ำคืนนี้ ผมจะไปฝ่าสมรภูมิการรบ กับน้องชายของผมหนึ่งคนนะฮะนั่นก็คือการ X นั่นเองไหนขอเสียงกัน
สวัสดีจ้า
ขอเสียงการ X หน่อยค่ำคืนนี้
สวัสดีครับผม
คุณการจะพาผมไปชนะใช่ไหมค่ำคืนนี้
ไม่สามารถให้คำมั่นสัญญาได้หรอกนะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ตัดไปดูกันเลยว่าเกม Royal Cuisine หรือ Cuisine Royale นะมันอ่านว่าไงวะ
กูซีลโย
เอา Cuisine Royale นะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โหลดไม่ทัน มาแล้ว
พี่เห็นตู้เย็นวะ
มาเลยเปิดก่อนเลย ตู้เย็นคือ AirDrop โอ้ อะไรกัน นี่ก็ตู้เย็นตู้เย็นเยอะแท้ มันเป็นของที่ drop ตาม map พี่ นี่เป็นของใหม่ๆ
เอ้ย
ไม่ใช่ของใหม่ๆแต่เป็นอุปกรณ์
มา
เอาไว้ให้เราใช้ มันจะมีรองเท้าวิ่งมี บุหรี่ทำให้เลือดเราเยอะขึ้นหลอดเลือดเราเยอะขึ้น
มีบูรี่ใช่ไหม
บุหรี่บุหรี่ บุหรี่มันไม่ดีมาก
ช่วง ทดสอบเกมก่อนนะครับ นะฮะ
นี่ผม
ว่า
มีวงแหวนด้วย
เทพสิทธิ์
เฮ้ยโห
เฮ้ยอะไร
ปืนปืนปืน
เฮ้ยเสียงปืน
เฮ้ย
มีเสียงปืนมีเสียงปืนมีเสียงปืน
ฟิวอะฟิวอะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปหรอ ไปหรอวิ่งเมืองข้างหน้าให้เลย
ไปไหมไปไหมไปไหม
ผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ที่ต้น
ไอ้
มันใหญ่ไปวะ
ตีนกระต่ายนี่ไหม <laughs> น่ารำคาญที่ไหน
แล้วตกก็เจ็บนะ
เออ
ผมจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าอุ้ยเจอรถว่ะ
รถเหรอ พี่เข้าบ้านซ้ายนะพี่เข้าบ้านซ้ายพี่เข้าบ้านซ้าย โดดขึ้นไป โชว์สเต็ปนี่เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเลยหลังคาไปแล้ว
ตรงนี้มีปืนกล
เฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนอีกแล้วเสียงปืน
MP40 มีปืนกลยัง
ยังไม่มียังไม่มี
นี่บ้านผม
ตอนนี้มีแต่ปืนพก
<laughs> ไหนลูกทองโอ้ย
เฮ้ย
เชด
วงมาแล้ววงมาแล้ว
M30 เดี๋ยว
วงมาแล้ววงมาแล้ว
อันไหนกระสุนอะไรวะเนี่ย เหี้ย เดี๋ยวก่อน
เออ
โอเค โอ้โห ปืนเนี่ยนัดเดียว
เฮ้ยวงมาแล้วไปเร็ว
นอน สักครู่ ผมกำลัง คัดเลือกกระสุนที่ดีที่สุดไป
ใครขับวะ
ไอ้ขับ
การขับดิการขับดิ
ขึ้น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 
ไปแล้วมา
ไปแล้วจ้าโอ้แล้วมุมมองอะไรกัน
วงมาแล้ววงมาแล้ววงบีบตูดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปตรงไหนวะ ไปทางนี้ทางนี้ตรงนี้
ทางนั้นทางนั้นทางนั้น ทางนั้นแหละ
ชนต้นไม้ โอ้โหทำไมรถมันบังคับ้
เอ ยทางที่ดีคือทางตรงทางตรงเหมือนกันละมึง
เอาไวกว่าพี่ไป
วิ่งเอาไปกว่าได้นะ
ข้างหน้ามีร่องใช่ไหม
มีล็อกมี
โอ้ยสวัสดี บังเกอร์ อุ้ยอะไรเนี่ยเบเดต้าอีกแล้ว
นี่อะไร นี่ปืนพกวอเตอร์ P43
ไม่เอาเราจะ เกมนี้มี UMP ด้วยนะ
มันยังไม่มีคือคงจะไม่เอ้ยเสียงอะไรอะ
UMP
เวลากด
ยุค
mark นี่กด mark ตรงไหนอะ
ผมอุ้ย ยิงกันแล้วยิงกันแล้วเสือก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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาดูบน
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
หน้านั่นมือข้างหน้าเลยปะเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไหลไหล ไหลไหลเฮ้ยเราไปคนละทาง
ข้างบนนี้มาเร็ว
เอาผมด้วยกำลังตามไป
เฮ้ยเสียงปืนข้างหน้าเสียงปืนข้างหน้า ตึ๊ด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  เนี่ย
นั่นนั่น เฮ้ยนั่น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 บนเขาบนเขา เออโดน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 จะตายไม่ตาย
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไงที่ยังไง
ปืนลั่นปืนลั่น เฮ้ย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 หลังเข้าโอ้โห อะไรวะเนี่ย